เป็นนอนนั่งดินทั้งนั้นเลยขอเอามีดหน่อยขวดเนี่ย <laughs> แต่ละหนอ เราทำได้ป๊อบปี้วิถีชนบท สวัสดีค่ะพี่น้อง เฮ็ดจังใดน้อนี่ข่อยมายางเหรียญชายคลองมาเจอหน่อไม้ไผ่ป่าค่ะแดงจึงคืงอยู่ บาทที่ว่า เสียมกับบ่ได้เอามากระสอบกับบ่ได้มาใส่พี่น้องได้มีดหน่อยๆมานี่เล่มเดียวนี่ โอ้มาขุดเอามาแงะเอา เกือบลมเกือบตาย พอแงะมาได้แล้วเฮ็ดจังไดหันพี่น้องขอจังสิเอากลับได้หันเนี่ย โอ้ ยางหนักเลย ไปเบิ่งขอยปีนขึ้นตะลิ่งห่วยมานี่ข่อยก็เมื่อยพอแห้งแล้ว <laughs> โอ้ยจะเป็นลมแล้วค่ะ โอ้ยเฮ็ดจังไดเนาะข่อยจังสิเอากลับบ้านไว้นี่เนาะ คือได้หลายคักแท้ มีแต่นอใหญ่ๆนอละโลสองโลพุ่นละ โอ้ แดงจึงคืง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำเลยเด้อค่ะ กดกระดิ่งนำจะได้บ่พลาดชมคลิปต่อๆไป ผู้ใดมีวิธีแนะนำดีๆข่อยกะบอกเลยเด้อว่าข่อยสิเอากลับบ้านจังใดนี่ <laughs> จะเบิ่งนะ มิมีแหละอุปกรณ์ที่ข่อยมาเนี่ยคือข่อยบ่ได้ตั้งใจสิมาหาหน่อไม้ <laughs> ข่อยว่าข่อยจะมาเดินเล่นเฉยๆโอ้ย มีมีดหน่อยมา อันเดียว มีดปาดหมากเกินวะ อืม ยังได้สิเอากลับไว้นี่บ้านก็ใกล้ไกลบัดนี้ย่างมาบักไกลหนึ่ง ย่างมาตั้งบักกิโลหนึ่งพุ่นนะ เดี๋ยวเฮาสิหาวิธีเอากลับบ้านเนาะเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มกันค่ะพี่น้อง สรุปแล้ว <laughs> เอากลับบ่ได้ค่ะเพื่อนๆ <laughs> นั่งรอวะที่นี่ <laughs> โทรให้ลูกชายมาหับค่ะล่องหอบเบิ่งแล้ว <laughs> อู้แต่ละนอนนี่หนักมากค่ะ ล่องหอบเบิ่งแล้วกลับบ่ไหวเลยหนัก เดี๋ยวรอลูกชายมาหับค่ะ โอ้ยอย่าหาเยียนเด้อบ่มีอุปกรณ์มาแต่ความโลภ <laughs> เกิดความโลภอยากได้หน่อไม้ <laughs> ขับบ่ได้บ่มีปัญญาแหละ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวรอลูกชายมาหับค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวสินั่งรออยู่นี่แหละนี่ นั่งรอในป่าเลยน้ำก็บ่มีมาพอขวดหาเรื่องเป็นลมตายเด้อนี่ เนี่ย เป็นนอนนั่งดินทั้งนั้นเลยขวดเอามีดหน่อยขวดเนี่ย โอ้ยแต่ละหนอ อย่าหาเฮียนเด้ออย่าเกิดความโลภเด้อพี่น้องเอ้ยน้ำก็บ่มีของใส่ก็บ่มี มาบักไกลบาทหนึ่ง หิวน้ำแห้งตอนนี้ กองหนุนมาแล้วพี่น้อง <laughs> กระสอบมาใส่พร้อมน้ำมาส่งอีกขวดหนึ่ง กองหนุนกองหนุน ไปกลับบ้านกันพี่น้องบัดนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอ ลาพี่ลาน้องลาเพื่อนๆทุกผู้ทุกคนแค่นี้นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ